สมมุติว่าเราเคยเป็นโควิด แล้วก็รักษาหายแล้วเนี่ยนะคะ หากต้องการมีบุตรควรเว้นช่วงตั้งครรภ์ยังไงไหม จึงจะปลอดภัยต่อลูกและก็ตนเองค่ะคุณหมอ
โอ้ ถ้าโควิดหายแล้วอยากมีลูกปล่อยได้เลยนะคะ
อืม
ยกเว้นว่าสุขภาพเราแย่จากการมีโควิด คือโควิดเนี่ยถ้าเป็นโรคโควิดนะคะ แล้วไม่มีอาการอะไรนะคะ หลังจากหายแล้วจะมีภูมิต้านทานระยะสั้นๆ
ค่ะ
เราก็ฉีดวัคซีนได้นะคะ กระตุ้นภูมิต้านทานหนึ่ง
ค่ะ
เข็ม
อืม
นะคะ ทีนี้สามารถปล่อยให้มีน้องได้เลย แต่ยกเว้นว่าเราป่วยโควิดเนี่ย มันไม่ใช่มีเชื้ออย่างเดียว แต่มันลงปอด
ค่ะ อา
เกิดปอดบวม เกิดปอดเสียหาย อันนี้การมีลูกปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีปอด การตั้งครรภ์เนี่ยจะทำให้อันตราย เนื่องจากว่า
อืม
ครรภ์เวลาโตหรือฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงไปอาจจะทำให้ระบบหายใจของเราผิดปกติไปได้นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นโควิด ถ้าเรามีเชื้อเราหายแล้วเราฉีดวัคซีนกระตุ้นไปแล้ว
อืม
อยากมีลูกปล่อยเลยค่ะ
รักคืออะไร